สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมมาพบกับเกาะกระแสอสังหาจาก think of living dot com นะครับ ผม Mister Boom ครับ
ผมมิโซครับ
คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่ถนนสรรพวุธนะฮะ อยู่ที่ที่ดินของโครงการ IDEO O ทู จาก Ananda Development ครับผม
คุณผู้ชมครับ โครงการนี้กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่สิบสองถึงสิบหก
ครับผม
สิงหาคมนี้
ใช่ที่สยามพารากอน
ที่สยามพารากอน ทีนี้ก่อนที่คุณผู้ชมจะตัดสินใจว่าจะเข้ามาดูโครงการนี้หรือไม่ หรือจะซื้อโครงการนี้หรือเปล่าเนี่ยเราสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลเบื้องต้นที่จำเป็นต่อการตัดสินใจก่อนโครงการเปิดตัวกันครับ
ไปกันเลยครับ
เกาะกระแสอสังหาในวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูข้อมูลก่อนเปิดตัวของโครงการ IDEO O ทู จาก Ananda Development ครับ โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ของอนันดาเขาเลยนะฮะ รูปแบบเป็นคอนโดมิเนียม High-Rise ที่ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ สิบสี่ ไร่ สาม งานนะครับ มีจำนวนทั้งหมด สาม ตึก แต่ละตึกเนี่ยสูงประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ชั้นนะฮะ มีจำนวนยูนิตรวมทั้ง สาม ตึก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยูนิตเลย แล้วก็จะมีมูลค่าโครงการระดับ ห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ทำเลที่ตั้งของโครงการเนี่ยจะอยู่บนถนนสรรพวุธใกล้ๆกับแยกบางนานะครับ ซึ่งในแง่ของการเดินทางด้วยรถยนต์เนี่ย ตัวแยกบางนาจะเป็นจุดตัดของถนนสุขุมวิทกับถนนบางนาตราดครับ และบริเวณตรงนี้ยังมีทางด่วนด้วยนะครับ ซึ่งทางขึ้นเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงข้ามกับแปลงที่ดินของโครงการเลยนะครับ ออกจากโครงการก็กลับรถแล้วก็ขึ้นทางด่วนได้เลยครับ ส่วนในด้านการเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับ ตัวโครงการ IDEO O ทู จะอยู่ใกล้กับสถานี บี ที เอส บางนาครับ ซึ่งอยู่บนถนนสุขุมวิทครับ ถ้าวัดระยะห่างจากบริเวณทางเข้าโครงการด้านหน้าเนี่ยไปถึงสถานีรถไฟฟ้าจะมีระยะทางอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรครับ ซึ่งโดยปกติแล้วก็ถือว่าเป็นระยะที่ไกลพอสมควรนะฮะ แต่ด้วยความที่โครงการนี้จะมีทางออกด้านข้างของตัวที่ดินเนี่ยที่มาเชื่อมกับซอยสรรพวุธหนึ่งที่อยู่ข้างๆนะครับบริเวณท้ายซอยนี้จะเป็นที่ตั้งของวัดบางนาในนะฮะ ในทางปฏิบัติเนี่ยเราสามารถเดินลัดผ่านตัววัดไปถึงสถานีรถไฟฟ้าได้นะครับ ซึ่งก็จะช่วยย่นระยะทางได้ระดับหนึ่งนะฮะ เหลือประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง ส่วนภาพมุมสูงแล้วก็สภาพแวดล้อมรอบๆโครงการ IDEO O ทู นี้เราจะมาวิเคราะห์กันเป็นทิศๆไปเลยนะฮะ เริ่มจากทิศเหนือกันก่อนของโครงการนะครับ ซึ่งจะเป็นฝั่งที่มองเห็นส่วนโค้งของทางด่วนบางนาที่มุ่งหน้าเข้าไปในเมืองนะครับ แล้วก็จะมองเห็นซิตี้วิวของกรุงเทพมหานครในระยะไกลได้ครับ และถ้าเรามองข้ามทางด่วนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนิดนึงนะฮะ เราจะเห็นแปลงที่ดินขนาดใหญ่โล่งๆอยู่แปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับแยกบางนาครับแปลงที่ดินอันนี้ในอนาคตเนี่ยต่อไปก็จะกลายเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่ของ The Mall นะครับ ที่มีชื่อว่า The Bangkok Mall นั่นเอง ตัว Bangkok Mall นี้เราสามารถเดินไปได้นะครับ ระยะทางจากหน้าคอนโดไปถึงตัวห้างก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรฮะ แต่ทีนี้ก็ต้องไปดูด้วยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยทางเข้าห้างจะอยู่ตรงไหนนะครับ อาจจะต้องเดินไกลกว่านี้หรือใกล้กว่านี้ก็ได้นะครับ ส่วนทางทิศตะวันออกของที่ดินโครงการเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของคอนโดเดอะโคสครับซึ่งอยู่บนถนนสุขุมวิทซึ่งจะเป็นคอนโด high-rise สองอาคารนะครับสูง สามสิบเก้า ชั้นและก็ สามสิบห้า ชั้น อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของ IDEO O2 ออกไปประมาณ หนึ่งร้อย กว่าเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งเจ้าสองตึกนี้เนี่ยอาจจะมาเป็นอุปสรรคในการมองเห็นวิวทางทิศฝั่งตะวันออกก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือตึกของ The Coast สองตึกนี้เนี่ยน่าจะมาช่วยบังแดดของทางทิศตะวันออกของโครงการไปได้บ้างนะครับ ส่วนถ้าเรามองข้าม The Coast ไปอีกหน่อยเราจะเห็นอาคารขนาดใหญ่ของศูนย์ประชุมไบเทคบางนานะครับ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานมหกรรมใหญ่ๆที่สำคัญแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ตอนนี้เรามองออกไปก็จะเห็นเขากำลังก่อสร้างเฟสใหม่กำลังขยายพื้นที่เพิ่มกันอยู่นะครับ ส่วนทางฝั่งทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเนี่ยสองฝั่งนี้เราจะเห็นเป็นวิวโล่งๆแล้วครับ เพราะสองฝั่งนี้ยังไม่ค่อยมีอาคารสูงๆมาขึ้นเท่าไหร่ ทางทิศใต้เนี่ยจะเป็นทิศของวัดบางนาในนะครับ ใครไม่ชอบมองเห็นวัดก็อย่าเลือกทิศนี้นะครับ หรือถ้าเลือกเนี่ยก็เอาชั้นสูงๆหน่อยจะได้มองข้ามวัดไปเลยนะครับ แล้วนอกจากวัดฝั่งนี้ก็จะมองเห็นรางรถไฟฟ้าที่ยาวไปทางสมุทรปราการด้วยนะครับ ส่วนทิศตะวันตกเนี่ยจะเป็นฝั่งที่มองเห็นถนนสรรพวุธทั้งเส้นเลยนะครับ ซึ่งปลายสุดของถนนก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีนะครับ ในชั้นสูงๆเราสามารถมองเห็นโค้งบางกระเจ้าได้ด้วย แต่ว่าใครอยากได้วิวฝั่งนี้ก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องความร้อนของทิศตะวันตกด้วยนะครับ วิเคราะห์ทำเลของโครงการกันเสร็จแล้วต่อไปเราไปดูมิสเตอร์โอวิเคราะห์ข้อมูลภาคสนามกันบ้างครับ ไปชมกันเลย
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ดูภาพรวมของโครงการผ่านภาพมุมสูงไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยากจะพาคุณผู้ชมมาดูสภาพแวดล้อมรายรอบโครงการบ้างว่ามันเป็นยังไงครับตัวโครงการเนี่ยอยู่ติดถนนสรรพาวุธแบบนี้ซึ่งถนนสรรพาวุธเนี่ยจริงๆกลางวันน่ะไม่ค่อยมีอะไรหรอกก็รถก็วิ่งผ่านก็ไม่ได้ติดไม่ได้อะไรแต่ถนนสรรพาวุธเนี่ยมันเป็นถนนที่มีการขนส่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนกลางคืนหรือค่ำๆเนี่ยมันจะมีรถใหญ่วิ่งดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับในเวลาที่รถใหญ่เขาวิ่งในตอนกลางคืนครับ ส่วนสภาพแวดล้อมรอบๆโครงการแถวๆนี้ตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรมากก็จะมีโรงเรียนอยู่ติดทางด้านหนึ่งของตัวโครงการอีกทางด้านหนึ่งของโครงการเนี่ยก็จะเป็นซอยสรรพาวุธหนึ่งนะครับฝั่งตรงข้ามของโครงการเนี่ยก็จะเป็นพวกร้านค้าเก่าๆดั้งเดิมนะครับมีร้านอาหารอยู่ร้านสองร้านอยู่ด้านตรงข้ามนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เนี่ยตัวโครงการเองเนี่ยเขาก็จะมีร้านค้ามีพวกร้านกาแฟมีอะไรบริการลูกค้ามีมินิมาร์ทอยู่แล้วก็ไม่ค่อยน่าห่วงอะไร บริเวณด้านหน้าโครงการทางด้านนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกคุณผู้ชมแต่ส่วนของการเดินทางเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเดินทางไปรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่ะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูว่าซอยสรรพาวุธหนึ่งอ่ะมันทำอะไรได้บ้าง คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ยืนอยู่หน้าปากซอยสรรพาวุธหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับโครงการอีกด้านหนึ่งครับคือที่ดินโครงการมันกว้างมาก ตรงนี้เนี่ยจะเป็นซอยที่สำคัญสำหรับการเดินทางของคุณผู้ชมซึ่งจะตัดสินใจอยู่ที่นี่เพราะว่าตรงปากซอยนี้มันจะมีวินมอไซค์ เรานั่งมอไซค์สิบบาท ไป บี ที เอส ได้เลย บี ที เอส อยู่ทางด้านนู้นนะครับจะเป็น บี ที เอส บางนานะครับ ส่วนการเดินทางแบบใช้รถสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่จะขึ้นทางด่วนมันจะมีทางด่วนอยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับเวลาออกจากโครงการออกจากโครงการนิดเดียวแล้วก็ยูเทิร์นแล้วก็วิ่งเข้าทางด่วนทางด้านนี้ตรงนี้มันอยู่ใกล้แยกบางนามากนะถัดไปนิดเดียวเองก็เป็นแยกบางนาแล้วดังนั้นเนี่ยแถวนี้มันจะมีรถที่เป็นพวกรถแท็กซี่รถขนส่งสาธารณะอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะวิ่งไปวิ่งมาแถวนี้การเรียกรถเนี่ยเรียกรถได้แทบจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีรถวิ่งตลอดนะครับ ตัวซอยนี้นะครับคุณผู้ชมด้านนี้เนี่ย พอเดินเข้ามาเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีร้านค้าดั้งเดิมอยู่บ้างนะครับมีร้านอาหารที่เปิดเป็นแผงอะไรอยู่บ้างนะครับแต่ด้านในซอยสุดนู้นน่ะข้างในอ่ะจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบทำบุญทำทานเนี่ยก็มาใช้บริการที่วัดนี้ได้แต่วัดเนี่ยจะเป็นวัดในเมืองซึ่งจะไม่ได้เปลี่ยวไม่ได้วิเวกอะไรเลยนะครับเดินทะลุผ่านเข้าไปออกเข้าไปในวัดก็สามารถเดินออกไปที่ บี ที เอส ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับตัวโครงการเนี่ยเขามีที่ดินที่ยาวมากเลยนะฮะคือด้านหน้าติดถนนสรรพาวุธลากยาวมาถึงด้านหลังติดคลองบางนานาบางนานะครับอยู่ด้านหลังเลย ตึกที่เขาวางไว้เนี่ยก็วางไว้ตั้งแต่ตึกด้านหน้าใกล้ๆถนนสรรพาวุธมาจนถึงด้านหลังๆซึ่งอยู่ทางด้านในแล้วดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเปิดประตูทางเข้าออกไว้สองด้านคือด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหน้าเนี่ยเราเดินตามซอยเข้ามาซอยสรรพาวุธหนึ่งเข้ามาก็จะมาถึงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านหลังเดินทะลุซอยออกมามาอยู่ตรงจุดนี้เช่นเดียวกันที่เรามายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่า ถ้าจะไป บี ที เอส เนี่ยเราจะเดินผ่านทะลุตัดผ่านวัดบางนาในไปออกถนนสุขุมวิทแล้วก็เดินเข้า บี ที เอส ได้ซึ่งเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูว่ามันเดินกันยังไงนะครับมาไปเลย ตอนนี้เราเข้าอาณาเขตวัดแล้วนะฮะ ซึ่งเราจะเดินผ่านวัดนิดเดียวเองเดินผ่านในจุดที่เรียกว่าเขาเป็นจุดที่มีกิจกรรม เอื้ออาทรต่อญาติโยมในการทำบุญหลายๆอย่างนะครับ เดินมาไม่กี่ก้าวเองคุณผู้ชมจากอาณาเขตวัดทางด้านซอยสรรพาวุธหนึ่งเดินมานิดเดียวก็พ้นอาณาเขตวัดทางด้านนี้แล้วนะครับ ซึ่งพอเดินออกมาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีถนนสุขุมวิทอยู่ข้างหน้าแต่ผมพาคุณผู้ชมเดินต่อมา คุณผู้ชมครับเราเดินมานิดเดียวก็ถึงถนนสุขุมวิทแล้วนะฮะ ซึ่งถนนสุขุมวิทเนี่ย ทางด้านนี้คุณผู้ชมก็จะเห็น บี ที เอส สถานีบางนาเดินไปอีกนิดเดียวข้ามคลองบางนาไปนี่ก็ถึงแล้วนะฮะซึ่ง ฝั่งตรงข้ามจะเป็นไบเทค ต่อไปเนี่ยเขาจะทำเขาต่อเป็นสกายวอล์กรอแล้ว ในอนาคตก็จะมีตัวสะพานลอยและสกายวอล์กข้ามมาฝั่งนี้เราข้ามไปไบเทคได้ ส่วนทางด้านนู้นเนี่ยเดินอีกไม่กี่ก้าวก็จะเป็น community mall ของ The Coast แล้วนะครับคุณผู้ชม ตรงนู้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมาก แต่มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยร้านค้าร้านอาหารแบบที่เราไปนั่งสบายๆกินห้องแอร์ได้อยู่ทางด้านนู้น เวลาเราขับรถกลับบ้านเนี่ย ลงทางด่วนบางนายูเทิร์นตรงนี้ แล้วก็วิ่งเข้าเดอะโค้ดจอดรถกินข้าวก่อนหรือซื้อของก่อน แล้วก็ขับรถวนเลี้ยวซ้ายเข้าสรรพาวุธเลี้ยวเข้าตัวโครงการได้ อันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสำหรับคนใช้รถและคนไม่ใช้รถครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปนั่งดูรายละเอียดอื่นๆ ที่อยู่ในตัวโครงการกันบ้างครับ คุณผู้ชมครับ เรามาทำความเข้าใจตัวโครงการนี้กันก่อนครับ ตัวโครงการเนี่ยมันเป็นเนื้อที่อยู่ประมาณ สิบสี่ ไร่ สาม งาน เกือบๆจะ สิบห้า ไร่อยู่แล้ว เนื้อที่โครงการเนี่ยใหญ่มากนะครับ ลากตั้งแต่ติดด้านนี้คือถนนสรรพาวุธ ลากยาวมาจนถึงคลองบางนาที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ ตัวเนื้อที่โครงการขนาดใหญ่ขนาดนี้เขาแบ่งตึกออกมาเป็น สาม ตึก คือตึก A อยู่ติดถนนสรรพาวุธ ตึก B และ C เป็นตึกคู่แฝดกัน คือใช้ชั้นโพเดียมร่วมกันตั้งแต่ชั้น หนึ่ง ไปจนถึงชั้น หก นะครับ หลังจากนั้นจะแยกออกมาเป็นแท่ง สอง แท่งแยกจากกันนะครับ ตึก B อยู่ตรงกลาง ตึก C อยู่ด้านนี้ เวลาเขาเปิดขายเนี่ยเขาเปิดขายที่ตึก C ก่อน ตึก C ตึกเดียวเนี่ยมีอยู่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยูนิตนะฮะ แต่ total โดยรวมทั้งโครงการเนี่ยจะมี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยูนิต ซึ่งเขาแบ่งออกมาเป็นร้านค้า สิบ ยูนิต ร้านค้า สิบ ยูนิตเนี่ยจะมาเทกระจาดอยู่ทางด้านตึก A ทางด้านหน้า เกือบจะเรียกว่าเป็น community mall ก็ได้นะครับ เพราะว่ามีพวก Max Value มีพวกร้านอาหาร มีพวกแบบร้านกาแฟอะไรต่างๆ อยู่ทางด้านหน้าหมดเลย สาระสำคัญของที่นี่คือเรื่องของ Facility Facility ของที่นี่เขาจัดมาหนักมากๆ คือพื้นที่ของ Facility รวมๆเกือบ สิบ ไร่นะครับ ไล่มาตั้งแต่ตัวด้านหน้าที่อยู่ตึก A จะเป็นสวนเป็นสระว่ายน้ำไล่มาเรื่อยๆ สระว่ายน้ำจะเป็นสระว่ายน้ำสามสระสามตึกนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เชื่อมต่อกันด้วย ดังนั้นเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำสระหนึ่งที่เชื่อมต่อกันแบบนี้แล้วว่ายได้ยาวๆระดับหลักประมาณเกือบร้อยเมตรได้เลยนะครับ ตัวสระว่ายน้ำของเขาเนี่ย อพอลากยาวมาจนจบที่ตรงตึก C แล้วเนี่ยมันจะต่อไปตรงตรงส่วนของ Facility ทางด้านหลังด้านข้างอย่างนี้ ซึ่งเขาจะทำเป็นสวนขนาดใหญ่มาก สวนขนาดใหญ่ตรงนี้จะมีตัว jogging track นะครับ ก็จะมี jogging track ตัว jogging track เนี่ยก็จะเป็น jogging track ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรวิ่ง แล้วก็จะมีตัวที่แทรกไปกับ jogging track กับสวน ก็คือตัว เรียกว่าเลนปั่นจักรยาน ซึ่งตัวเลนปั่นจักรยานเนี่ยเขาใช้ Peppermint เป็นเป็นคนออกแบบจัดทำให้ ซึ่งตัวที่จักรยานที่จะมาปั่นเนี่ยมันจะไม่ใช่เลนจักรยานแบบง่ายๆ วิ่งทางราบธรรมดาจะมีเนินมียกระดับมีเข้าโค้งมีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านหลังจะมีสนามฟุตซอลอีกอันหนึ่งนะครับเป็นสนามฟุตซอลกลางแจ้งนะครับ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้จะมีการเปิดทางเดินเชื่อมต่อกับส่วนของซอยทางด้านหลังถนนทางด้านหลังที่เป็นถนนเลียบคลองนะครับซึ่งก็สามารถเดินลัดเลาะไปออกส่วนที่มันเป็นส่วนของ บี ที เอส ได้ที่ผมพาคุณผู้ชมไปดูมาแล้ว คุณผู้ชมครับตึก B กับตึก C อ่ะมันเชื่อมกันก็จริงในชั้นล่างแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาแบ่งฟังก์ชันกับแยกลูกบ้านให้ใช้งานแยกกันไปเลยตั้งแต่ต้นนะครับตัวตึก B เขาเนี่ยเขาจะมีโถงลิฟต์ของเขาเองนะครับมีล็อบบี้ของเขาเองมีร้านค้านู่นนี่นั่นอะไรต่างๆของเขาเองส่วนตึก C ก็มีตัวล็อบบี้มีลิฟต์มีอะไรของเขาเองเหมือนกันนะครับลิฟต์ของตึก C อ่ะที่เขาเปิดขายก่อนคือตึก C นะก็จะมีลิฟต์อยู่สามตัวนะครับแล้วก็มีอ่า service lift ที่ใช้เป็นลิฟต์ดับเพลิงอีกหนึ่งตัวนะครับอัตราส่วนลิฟต์เนี่ยต่อสามตัวต่อห้าร้อยหกสิบเอ็ดห้องก็เรียกว่าค่อนข้างหนาแน่นอยู่นะครับคือจริงๆแล้วมันก็หนาแน่นกว่าปกติซึ่งมาตรฐานเอเวอเรสต์มันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ตัวห้อง ที่เป็น main facility ที่อยู่ชั้นล่างเนี่ยนอกจากจะเป็น facility หลักๆที่เป็นล็อบบี้ที่เรารู้จักกันดีคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วมีฟิตเนสมีโยคะ room มี multi-purpose room แล้วเนี่ย มันยังมี co-working space ที่ให้ลูกบ้านที่เป็นแบบวัยรุ่นหนุ่มสาวออกมานั่งทำงานใช้พื้นที่ตรงนี้ทำงานข้างล่างตรงนี้ได้ด้วยนะครับเขาออกแบบมาให้เป็นอย่างนั้น ผังชั้นจอดรถเนี่ยก็จะเป็นชั้นจอดรถยาวมาแบบนี้นะครับวนขึ้นมาแล้วก็จอดรถจอดรถจอดรถในซองได้แบบนี้เลยนะครับ พื้นที่ ชั้นถัดมาเนี่ยที่เป็นชั้นหกยังเชื่อมกันอยู่นะครับยังเป็นพื้นที่ที่เชื่อมกันอยู่นะครับแล้วก็จะมีสวนมีอะไรพวกนี้ด้วยที่อยู่ที่ชั้นหกนะครับแต่พื้นที่เนี่ยมันจะเริ่มแยกกัน ตั้งแต่ชั้นเจ็ดเป็นต้นไปนะครับชั้นเจ็ดตึก C จะเหลืออยู่ประมาณนี้ละเหลือห้องอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งทางทิศ เหนือจะอยู่ทางด้านนี้ทิศใต้อยู่ทางด้านนี้นะครับทิศตะวันออกอยู่ทางด้านนี้ทิศตะวันตกอยู่ทางด้านนี้นะครับ ทิศเนี่ยของเขาเนี่ยสำคัญมากสำหรับคุณผู้ชมที่เลือกชั้นล่างๆแล้วต้องการวิวสระสวนเนี่ยก็ให้เลือกวิวที่อยู่ทางทิศตะวันออกทางด้านนี้นะก็จะมองมาเห็นสระสวนนะครับ วิวทางทิศตะวันตกเนี่ยบางคนจะบอกว่าร้อนนะครับแต่ถ้าวิวทิศตะวันตกเนี่ยถ้าเป็นชั้นที่สูงขึ้นมามากๆเนี่ยเราจะมองเห็นบางกระเจ้ามองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ทางด้านนี้ด้วยนะครับแต่ก็ต้องแลกกันนะเพราะว่าทิศตะวันตกยังไงมันก็ต้องร้อนกว่าทิศตะวันออกอยู่แล้วในตอนบ่ายๆนะครับ รูปแบบของโครงการเนี่ยมันเลือกง่ายก็คือถ้าเกิดว่าเราจะเลือกทิศตะวันตกให้เลือกชั้นสูงๆไว้ก่อนจะสวยกว่าเพราะว่าเราต้องการวิวที่มันเป็น city view แล้วก็วิวแม่น้ำเจ้าพระยาวิวบางกระเจ้าชั้นสูงๆจะมองเห็นนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเลือกทิศทางทิศตะวันออกเนี่ยเล็งวิวสระสวนเนี่ยก็เลือกให้ชั้นแบบไม่เกินชั้นสิบสองอะไรเงี้ยก็จะมองพอมองเห็นสระสวนที่เป็นสระสวนขนาดใหญ่ของโครงการที่อยู่ทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชมห้องของที่นี่มีอยู่ห้าแบบซึ่งแต่ละแบบเนี่ยเขาออกแบบมาให้เหมาะกับการอยู่อาศัยที่ไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันว่าแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเริ่มจากแบบแรกที่เรียกว่าเป็นสตูดิโอแบบ เอ หนึ่ง ครับห้องนี้เนี่ย ไม่มีอะไรมาก เปิดประตูมาก็เป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่นเล็กๆ มีพื้นที่โต๊ะวางอาหารอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง มีพื้นที่มันทั้งหมดมันจะเชื่อมต่อกันเลยนะครับ มีระเบียงเล็กๆ มีครัวเล็กๆอยู่ทางด้านนี้ ห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้ ห้องนี้มันเหมาะคนโสด อยู่คนเดียวไม่คิดอะไรมากนะครับ ก็แค่แบบใช้เป็นที่นอนอะไรพวกนี้ไม่ได้เน้นการอยู่อาศัยในห้องมากนะครับ จะเป็นห้องขนาดเล็กสุดที่เขามีในตอนนี้นะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นห้องขนาด สามสิบสองจุดสี่ ตารางเมตร ห้องนี้จะเป็นห้อง one bedroom ซึ่งเป็น type ที่เรียกว่าเป็น signature ของทางอนันดาเขา เพราะว่ารูปแบบห้องแบบนี้ทำมาแล้วค่อนข้างที่จะคนชอบเยอะ อันเนื่องมาจากว่าสัดส่วนของห้องมัน balance balance ก็คือจัดแบ่งส่วนของห้องนอนกับส่วนของพื้นที่ที่เป็น living area ขนาดเท่าๆกัน แล้วมีห้องน้ำอยู่ในส่วนของห้องนอนนะครับ พื้นที่ห้องนอนอ่ะใหญ่ใช้ได้ ใช้งานค่อนข้างสะดวกวางโต๊ะทำงานได้ แล้วก็วางอยู่ติดกับส่วนที่เป็นส่วนของหน้าต่างด้วย ส่วนของพื้นที่ที่เป็นส่วนของ living area จะได้เป็นระเบียงสองชั้น ซึ่งเป็น signature ของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วห้องนี้จะเป็นห้องที่เหมาะกับคนโสดหรือคนที่อยู่คนเดียว แล้วไม่เน้นทำอาหาร เพราะว่าเขาจะได้เป็นครัวเปิดอยู่ทางด้านหน้าห้องแบบนี้นะครับ ส่วนคนที่แบบอยู่กับแฟนสองคนแล้วทำอาหารบ้างอะไรพวกนี้อ่ามันก็จะเป็นห้องมีห้องแบบแบบขนาดเดียวกันเรียกว่าห้อง บี ทู นะครับ ห้องนี้จะแตกต่างกันตรงที่ว่าเขามีห้องนอนเนี่ยขนาดเล็กลงไป แต่มีห้องน้ำเอาออกไว้ข้างนอกนะครับ พื้นที่ living area ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าพื้นที่ครัวใหญ่ แล้วมีส่วนรับประทานอาหารอยู่ด้านในนี้ด้วย ส่วนระเบียงได้เป็นระเบียงสองชั้นเหมือนกัน ดังนั้นห้องนี้มันจะเหมาะกับ คนสองคนหรือคนคนเดียวก็ได้ที่ชอบทำอาหารในห้องนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นห้องซึ่งเป็นห้อง two bedroom แบบ ซี หนึ่ง ขนาดประมาณ สี่สิบหกจุดสอง ตารางเมตร ห้องนี้เหมาะกับพ่อแม่ลูกที่ลูกที่ยังไม่โตมากนะครับ เพราะว่าเขาจะมีห้องนอนใหญ่อยู่ห้องหนึ่ง ห้องนอนเล็กอยู่อันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำแยกกัน มีครัวปิด พื้นที่ส่วนที่เป็น common area ที่เป็น living area ค่อนข้างใหญ่ มีระเบียงค่อนข้างที่ใหญ่มาก ถ้าเกิดว่ายังไม่มีลูกแบบสองคนสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน แล้วอยากจะมีห้องอีกห้องนึงเป็นห้องอเนกประสงค์ใช้เป็นห้องทำงาน ก็สามารถเลือกห้องลักษณะแบบนี้ได้นะครับ มันจะแตกต่างจากห้อง two bedroom อีกแบบหนึ่งคือแบบนี้นะ ห้อง two bedroom แบบนี้เรียกว่าห้อง ดี หนึ่ง เป็นห้องขนาดใหญ่สุดขนาด ห้าสิบสาม ตารางเมตร ห้องนี้มันจะมี common area ค่อนข้างที่ใหญ่มาก มีระเบียงใหญ่ มีห้องนอนสองห้องที่ขนาดใหญ่พอๆกันเลย มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ทั้งสองห้องนอนนะครับ ดังนั้นห้องลักษณะแบบนี้จะเหมาะกับพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันแต่ลูกโตแล้ว หรือเหมาะกับพี่น้องซึ่งแบบ พี่น้องอาจจะมีแฟนนะครับ คนพี่อาจจะมีแฟน คนน้องอาจจะโตแล้วเหมือนกันนะครับ ต้องการพื้นที่ที่เป็น private ที่เป็นห้องนอนที่เป็น private ส่วนตัวแยกกันอยู่แบบนี้ ดังนั้นห้องนี้มันก็จะเหมาะกับคนที่อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของโครงการแล้วก็ทำเลที่เราพาไปดูนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยยังเป็นข้อมูลแบบ unofficial เพราะเรายังไม่เห็นห้องตัวอย่าง ยังไม่เห็นวัสดุ ยังไม่เห็นอะไรอีกหลายๆอย่างที่เขายังไม่เปิดออกมานะครับ เดี๋ยวรอดูเมื่อเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ถ้าเรามีโอกาสเนี่ย ค่อยพาคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดทีครับ
โอเคครับ คุณผู้ชมครับ และนั่นก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนเปิดตัวของโครงการ IDEO O ทู จาก Ananda Development นะครับผม ซึ่งตัวโครงการเนี่ยเขาจะเปิดขายอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก สิงหาคมที่สยามพารากอนนะครับ
ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง ล้านนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
ซึ่งผมก็ขอย้ำคุณผู้ชมอีกทีข้อมูลที่เราวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมฟังอ่ะเป็นข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยอย่างเป็นทางการอ่ะราคาห้องไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงหรือข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปแบบ confirm แล้วจริงๆอ่ะต้องรอดูในวันงานเปิดตัวนะครับผม
ใช่ครับ และนั่นก็เป็นเกาะกระแสอสังหาในวันนี้นะครับผมวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ